สวัสดีครับพบกับผมพี่บายใจดีอีกแล้วนะครับ วันนี้ได้นำรถแมคโครมาขุด ที่สวนเรานะครับ จะขุดเป็นบ่อเลี้ยงปลานะครับ ความลึกประมาณ 3 เมตรครับกว้างประมาณ 14 เมตรเนาะ ซอยย่อยเป็น 3 บ่อในพื้นที่ประมาณ 1 ไร่กับอีก 1 งานนิดๆนะครับ ก็เอาดินไป จะเอาดินไปฝังอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นจะทำเป็นคอกวัวแล้วก็ ทำเป็นบ้านนะครับ นี่นะครับ เพิ่งได้เริ่มมานะครับ บ่อก็ยาวประมาณ 16 เมตรคูณ 14 เมตรนะครับลึก 3 เมตร ตามที่ตกลงกันไว้ครับ ก็จะซอยย่อยเป็น 3 บ่อนี่เริ่มขุดบ่อได้ครับ เพราะว่า ทำนาแล้วก็ไม่ได้อะไรเนาะ เลยตัดสินใจว่าจะ ทำปศุสัตว์ครับ ก็จะเลี้ยงวัว ก็เลี้ยงปลานี่แหละครับ จะปลูกพืชรอบๆบ่ออีก สักหน่อยหนึ่งเป็นจะเน้นมะพร้าวนะครับ นี่ครับ จะปรับเปลี่ยนแนวคิดแล้ว ทำนาไม่ได้อะไร ปีนี้ย่ำแย่แล้วครับทำนา รู้ว่ามันเสี่ยงเนาะแต่เราก็ต้องขอลอง เดี๋ยว จะมาอัปเดตความคืบหน้า ต่อไปนะครับ ว่า จะเสร็จวันไหนอันนี้จะใช้แมคโครอย่างเดียวเลยนะครับทำทางนู้นก็จะถมทางนู้นก็ใช้แมคโครลากครับไม่ใช่รถ แล้วก็อีกสัก ประมาณเที่ยงบ่ายๆเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตสถานการณ์ต่อไปนะครับเนี่ย ครับ ขอบคุณมากครับ